สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมานำเสนอเรื่องความร่วมมือของประเทศอาเซียนกับประเทศออสเตรเลีย ด้านเศรษฐกิจนะครับ ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ได้ลงนามความตกลงเพื่อจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ASEAN Australia New Zealand Free Trade Agreement หรือ AANZFTA เมื่อปี 2552 ส่งผลให้การค้าสินค้าระหว่างอาเซียนกับออสเตรเลียในปี 2554 เพิ่มขึ้นร้อยละ 23.02 จากปี 2553 มีมูลค่ารวม 70,789.20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยอาเซียนได้ดุลการค้าออสเตรเลียเป็นมูลค่า 15,387.62 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อาเซียนส่งสินค้าไปยังออสเตรเลียเป็นมูลค่า 43,088.41 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และออสเตรเลียส่งสินค้าไปยังอาเซียนเป็นมูลค่า 27,700.79 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ออสเตรเลียได้เข้าร่วมการเจรจาจัดทำความตกลงพันธมิตรทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค Regional Comprehensive Economic Partnership หรือ RCEP ซึ่งเป็นความตกลงที่พัฒนาจากความตกลงการค้าเสรีของอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา โดยความตกลง RCEP ตั้งเป้าให้การเจรจาแล้วเสร็จในปี 2558 ด้านการเมืองและความมั่นคงครับ ออสเตรเลียเข้าเป็นภาคีความตกลงสนธิสัญญาไมตรีและความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี 2548 และได้เข้าร่วมรับรองเอกสารแผนงานโครงการในการปฏิบัติตามปริญญาร่วมอาเซียนออสเตรเลีย เพื่อต่อต้านการก่อการร้ายสากล นอกจากนี้ยังมีด้านจัดการภัยพิบัติ ออสเตรเลียประกาศให้การสนับสนุนการดำเนินการ ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response หรือ AADMER และ ASEAN Coordinating Center for Humanitarian Assistance on Disaster Management หรือ AHA Center เป็นเงินจำนวน 2 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย และในกรอบความร่วมมือด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติภายใต้ EAS ออสเตรเลียมีการเสนอให้มีการขยายขอบเขตความร่วมมือภายใต้ ASEAN Committee on Disaster Management หรือ ACDM+ ให้ครอบคลุมถึงประเทศในกลุ่ม EAS ด้วย ด้านความร่วมมือด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับ ออสเตรเลียกับอาเซียนมีความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างมหาวิทยาลัยในเครือข่าย ASEAN University Network หรือ AUN โดยมีโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างอาเซียนและออสเตรเลีย นอกจากนั้นในเรื่องการจัดการภัยพิบัติออสเตรเลียประกาศให้การสนับสนุนการดำเนินการ ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response หรือ AADMER ความสัมพันธ์อาเซียนออสเตรเลียครอบคลุมความร่วมมือด้านการเมือง ความมั่นคงเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม ความสัมพันธ์อาเซียนออสเตรเลียครอบคลุมความร่วมมือด้านการเมือง และความมั่นคงเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม และเมื่อเดือนตุลาคม 2554 ออสเตรเลียและอาเซียนได้จัดตั้งอาเซียนออสเตรเลีย Joint Cooperation Committee หรือ JCC เพื่อให้กลไกการดำเนินความร่วมมือเป็นระบบและรูปธรรมมากขึ้น โดยมีฟิลิปปินส์เป็นประเทศผู้ประสานงานระหว่างเดือนกรกฎาคม 2555 ถึงกรกฎาคม 2558 อาเซียนกับออสเตรเลียมีกลไกความร่วมมือทางการ 3 ระดับประกอบด้วยการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ ASEAN Post Ministerial Conference Session with Australia หรือ PMC ระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส อาเซียนออสเตรเลียฟอรัม ระดับเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรประจำอาเซียน Joint Coordination Committee กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ I would like to end the presentation. Thank you.